ประเทศไทยนี้ได้ชื่อว่าเป็นประเทศเป็นประเทศที่ชอบใช้เทคโนโลยีครับนะเป็นชอบที่แบบชอบรับชอบใช้ชอบลองนะแต่ไม่เป็นเจ้าของเทคโนโลยี แต่เรากำลังจะเจอในยุคชอบใช้ชอบลอง แถมใช้แบบไม่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะ เอ ไอ เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยครับนะฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย น้ำด่างอิชิตัน หอมอร่อย ดื่มดีทุกวัน
ประเทศไทยนี้ได้ชื่อว่าเป็นประเทศเป็นประเทศที่ชอบใช้เทคโนโลยีครับนะเป็นชอบที่แบบชอบรับชอบใช้ชอบลองนะแต่ไม่เป็นเจ้าของเทคโนโลยี แต่เรากำลังจะเจอในยุคชอบใช้ชอบลอง แถมใช้แบบไม่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะ เอ ไอ เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยครับนะฮะเรื่องนี้ครับ ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจดิจิทัล การลงทุนและการค้าระหว่างประเทศเรียกว่า ดี อี ไอ ที นะครับของมหาลัยแล้วก็มหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยนะครับเขาไปทำผลสำรวจอยู่สองชุดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอนาคตเศรษฐกิจและตลาดแรงงานไทยนะครับกับการมาถึงพวกปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ปรากฏว่าบทสรุปของเขาออกมาเนี่ยฟังแล้วแบบเจ็บจี๊ดเลยนะฮะเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยเข้าถึงเทคโนโลยีสูงมาก เรียกว่ามีเทคโนโลยีอะไรมีมือถืออะไรมีอินเทอร์เน็ตอะไรมีแอปอะไรใหม่เนี่ยนะครับไม่พลาดแถมเข้าถึงเร็วด้วยนะฮะแต่ปรากฏว่าเวลาใช้ ไม่ได้ใช้ให้เกิดประสิทธิภาพเลยนะฮะกลับมีประสิทธิภาพจากการใช้งานพวกเนี้ยต่ำโดยเฉพาะยิ่งใช้พวก เอ ไอ มีประสิทธิภาพต่ำ <laughs> เจ็บจริงๆนะฮะเอามาดูเราจะเห็นว่าผลสำรวจนี้ชี้เห็นอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าดัชนี ที ดี ที ไอ นะครับดัชนี ที ดี ที ไอ เนี่ยเป็นดัชนีที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ Thailand Digital Transformation Index หรือดัชนีการเปลี่ยนผ่าน ความเป็นดิจิทัลของประเทศไทยนะครับอันเนี้ยไทยสูงมากเลย ดัชนีตัวนี้ไทยได้ตั้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเราเปลี่ยนผ่านไปเข้าสู่ทดลองจับจ้องใช้เข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลสูงมากนะครับเราได้ตั้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาไปสำรวจคนที่อยู่ในวัย สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ แปดร้อย กว่าคนเนี่ยบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีจุดแข็งชัดๆเลยในมิติ Digital Access คือการเข้าถึงเทคโนโลยีของเราเนี่ยสูงมากเนี่ยเขาบอกเนี่ยประเทศนี้ประเทศไทยเนี่ยเข้าถึงสูงสุดเลยนะฮะประชาชนคนไทยมีอัตราเข้าถึงสมาร์ทโฟนตอนนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าตอนนี้เดินไปในมือเนี่ยไม่มีใครไม่มีโทรศัพท์มือถือนะฮะเรามีอัตราเข้าถึงสมาร์ทโฟน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลประเทศไทยเช่นเสาสัญญาณเครือข่ายร้านขายโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์ที่ออกมาในแต่ละวันสต็อกมีพร้อมไม่ต้องรอหลายวันเนี่ยนะฮะแข็งแกร่งมากนะครับนะเมื่อเทียบกับบางประเทศในยุโรปซะด้วยซ้ำไปเนี่ยประเทศไทยเข้าถึงสมาร์ทโฟนถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวต่อมาฮะจริงอยู่เราเข้าถึงเร็วนะฮะแล้วเราก็ยอมรับการใช้งานเร็วด้วยนะแต่ทักษะต่ำนะฮะเพราะอย่างนี้ครับดัชนีตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงแกลบหรือช่องว่างระหว่างการเข้าถึงเทคโนโลยีและการยอมรับเทคโนโลยีผลสำรวจบอกครับว่า เราเนี่ยนะไทยเนี่ยนะ ยอมรับเทคโนโลยีหรือ acceptance index เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดหนึ่งสี่ แล้วปรากฏว่าตัวเลขนี้สูงกว่าดัชนีทักษะและความเชี่ยวชาญในการใช้ดิจิทัลซึ่งเราอยู่แค่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือเชื่อไหมฮะ คือการยอมรับเราสูงมากเลย นะแต่ปรากฏว่าทักษะเราเนี่ยต่ำกว่าการยอมรับของเทคโนโลยีอีกนะครับแล้วพบว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้สำรวจไม่เคยเข้าอบรมด้านดิจิทัลหรือ เอ ไอ เลยโอ้โห ยุ่งแล้วครับคือมีมือถือมี iPad แอปรุ่นใหม่ iOS ล้ำ ทุกอย่างรู้จักหมดนะฟีเจอร์ฟังก์ชันพื้นๆเล่นเป็นแต่ปรากฏว่าไม่เคยเข้าฝึกอบรมไม่เคยเข้าไปเรียนรู้ไม่เคยเข้าไปทดสอบหรือลองใช้เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เลยซึ่งมันจะเป็นอนาคตที่ชัดเจนที่สุดกันแล้วนะครับแล้วก็ที่น่ากังวลคือตรงไหนรู้ไหมฮะ ประสิทธิภาพการใช้ เอ ไอ ของคนไทย เอ ไอ Productivity ปรากฏว่าได้คะแนนต่ำห้าสิบนะได้แค่ สี่สิบแปดจุดศูนย์แปด ไม่เพียงแค่ต่ำห้าสิบนะฮะ คะแนนนี้ยังต่ำกว่าสมาชิกใน โอ อี ซี ดี ทั้งหมดกว่า ยี่สิบ กว่าประเทศด้วยซ้ำไปนะครับการใช้ เอ ไอ ของคนไทยส่วนใหญ่มุ่งไปที่ไหนรู้ไหมฮะ เราใช้ เอ ไอ มุ่งไปที่ลดเวลาในการทำงานเป็นหลัก แต่ไม่ใช้ เอ ไอ เพื่อสร้างรายได้จริงเลยซึ่งเป็นระดับต่ำมากอ้าวถามท่านผู้ชม จริงหรือไม่จริง ครับท่านผู้ชมครับจริงหรือไม่จริงครับคนไทยใช้ เอ ไอ ลดเวลาทำงานแต่ใช้เพื่อหาเงินหาตังค์เนี่ยต่ำ จริงหรือไม่จริง ถ้าจริงพิมพ์จริงนะฮะถ้าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงนะครับเพราะว่าตอนนี้คนทุกคนเนี่ยอย่างเวลาหาข้อมูลใช่เดี๋ยวก็ใช้ เอ ไอ หาให้เดี๋ยวจะถามบทวิเคราะห์ให้ เอ ไอ หาให้อาจจะแต่งอะไรครับประวัติจดหมายรับสมัครงานก็ใช้ เอ ไอ ทำให้อย่างนี้เป็นต้นนะฮะงั้นคำถามนี้จริงหรือไม่จริงครับที่คนไทยเนี่ยนะฮะใช้ เอ ไอ เพื่อลดเวลาในการทำงานเป็นหลัก แต่ใช้หารายได้เนี่ยต่ำมากจริงหรือไม่จริงนะครับถ้าจริงพิมพ์จริงนะครับถ้าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงแล้วส่งมานะครับทีนี้พอผลสำรวจตรงนี้มันสะท้อนหมดแล้วเนี่ยยังมีต่อปรากฏว่าประเทศไทยเนี่ยเสี่ยงที่จะติดกับดักไร้ทักษะ เอ ไอ อย่างแท้จริงเอายิ่งยิ่งยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับรายงานอนาคตเศรษฐกิจไทยและการพัฒนาทักษะแรงงานภายใต้พลวัต เอ ไอ นี่นะครับเขาพบอย่างนี้นะฮะ เขาบอกว่าคาดว่าเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ในอนาคตแล้วมันจะโตอย่างก้าวกระโดดจนกระทั่งไปมีมูลค่าประมาณ ห้าจุดหก ล้านล้านบาทและเศรษฐกิจดิจิทัลตรงนี้จะคิดเป็นสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งก็คือปีหน้านะครับแต่ไอ้คำที่ว่าติดกับดักไร้ทักษะ เอ ไอ เนี่ยแหละครับมันทำให้หนึ่ง นอกจากจะใช้ เอ ไอ เพียงแค่ลดเวลาทำงานแต่ไม่ได้ใช้หารายได้อย่างแท้จริงซึ่งตรงนั้นประสิทธิภาพมันอยู่ตรงนั้นมากกว่าถูกไหมครับสอง เอ ไอ เนี่ยแหละครับจะทำให้เกิดการทดแทนของการทำงานของมนุษย์ในประเทศไทย และสิ่งที่น่าสนใจต่อไปคือมีความเหลื่อมล้ำเป็นแบบทวีคูณเลยนะฮะคือตอนนี้ถ้าคนเราเราทั่วไปคนที่ทำในมนุษย์ออฟฟิศนะครับหรือแม้แต่คนชาวบ้านชาวช่องหรือแม้แต่คนทำมาค้าขายอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับถ้าไม่เข้าพัฒนาอบรมเรื่อง เอ ไอ เนี่ยนะฮะจะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำด้านทักษะและรายได้แน่นอนคือคนที่เข้าเก่ง แล้วใช้ เอ ไอ เพื่อหารายได้ทำการค้าไม่ใช่แค่ใช้เพราะคือโดยปัจจัยเนี่ยมันลดเวลาการทำงานอยู่แล้วคือมันไปเพิ่มประสิทธิภาพตรงนั้นอยู่แล้วแต่หัวใจที่มันมีมากกว่านั้นคือใช้ เอ ไอ เพื่อหาเงินหาตังค์ทำรายได้ นั้นตรงนี้มันจะเกิดขึ้นครับความเหลื่อมล้ำคือถ้ามีคนเขามุ่งไปตรงนี้เขาก็จะทิ้งตัวเองห่างไปเลยฮะขณะที่คนใช้ เอ ไอ ก็ใช้อยู่ไงแต่ไม่ได้ใช้หาตังค์ไม่ได้ใช้หารายได้ใช้เพื่อแค่ลดเวลาทำงานมีเวลามากขึ้นไปทำอย่างอื่นต่อไอ้เงี้ยตังค์ไม่มา รายจ่ายก็มีแต่ออกถูกไหมครับมันก็เลยเกิดเป็นสิ่งที่เรียกกันว่ากับดัก เอ ไอ นะกับดักไร้ทักษะ เอ ไอ อย่างแท้จริงสำหรับประเทศไทยที่สุ่มเสี่ยงจะติดเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นกันนะครับท่านผู้ชมครับ